สวัสดีค่ะ ดิฉันครูสายสมร ท้าวน้อย รับหน้าที่วิทยากรการจัดดอกไม้ประดิษฐ์ทรงสูงค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนการจัดแจกันดอกไม้ประดิษฐ์ทรงสูง ซึ่งการจัดแจกันดอกไม้ประดิษฐ์ทรงสูงเนี่ยนะคะจะมีการมอบอยู่สองโอกาสนะคะ ก็คือโอกาสที่เรานำไปมอบเป็นของที่ระลึก หรือไปมอบสำหรับเป็นของที่ระลึกการขึ้นบ้านใหม่นะคะ วันเกิดก็ได้นะคะสำหรับการมอบเป็นของที่ระลึกนะคะ เราจะแนะนำให้ผู้เข้าเรียนนะคะ จัดเพียงด้านเดียวเพื่อประหยัดดอกไม้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติผู้เข้าเรียนเนี่ยจะนำไปมอบให้กับ เพื่อนร่วมงานหรือญาติสนิทที่เขานำไปประดับตกแต่งบ้านเนี่ยนะคะ แนะนำให้จัดทั้งสองด้านให้มีดอกไม้นะคะ เพื่อเวลาเราจัดวางหรือวางมุมใดมุมหนึ่งของบ้านเนี่ยนะคะ มันจะได้เกิดความสวยงามค่ะ หลักการจัดแจกันดอกไม้ทรงสูงนะคะ ผู้เข้าเรียนนะคะ ถ้าไปร้านดอกไม้เนี่ยให้เลือกนะคะ ดอกไม้ที่มีก้านยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไรแจกันเรามีความสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราเลือกก้านดอกไม้ที่มีความสั้นนะคะ มันจะทำให้ดอกไม้เนี่ยนะคะ เป็นพุ่มซึ่งไม่สวยนะคะ ถ้าสมมติว่าซื้อมาแล้วเกิดการผิดพลาดนะคะ ดันไปซื้อดอกไม้ที่มีก้านสั้นนะคะ ก็แนะนำให้นะคะ ต่อด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ พันโดยฟอร่าเทปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการวัดขนาดความสูงของดอกไม้ ถ้าสมมุติมาซื้อมาปุ๊บแล้วไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันใช้ได้หรือเปล่า วิธีการวัดวัดง่ายๆค่ะ ให้เราทราบความสูงของแจกันก่อนนะคะ พอเราทราบปุ๊บ ให้เราเอาดอกไม้เนี่ยมาวัดความสูงของแจกัน ซึ่งขนาดมาตรฐานที่เราใช้กันนะคะ ดอกไม้จะต้องสูงกว่าแจกันหนึ่งเท่าครึ่งหรือสองเท่าค่ะ การเลือกสีดอกไม้ค่ะ เราต้องดูโอกาสและบุคคลที่เราจะมอบให้ อย่างเช่น เราจะนำดอกไม้นะคะ ไปมอบให้กับเพื่อนในงานวันแต่งนะคะ เราก็ต้องดูสีนะคะ ที่จะเป็นมงคลสำหรับชีวิตของเขา อย่างเช่น ในวันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เป็นสีชมพู เราก็ควรจะเลือกดอกไม้ที่เป็นโทนชมพูเข้ม ชมพูอ่อน แล้วก็นำสีนะคะ สีขาว สีครีม หรือสีเขียวเข้าไปตัดนะคะ ส่วนการเลือกดอกไม้นะคะ ควรจะเป็นดอกไม้ที่นะคะ ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง ถ้านึกไม่ออกว่าไซส์ใหญ่ขนาดไหน ให้ดูจากแจกันที่เรานำมาปักดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะเราจะได้คาดคะเนขนาดของดอกไม้ได้นะคะ ซึ่งปักเรียบร้อยแล้วเราจะได้ออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ในการจัดทำดอกไม้ประดิษฐ์ในวันนี้ค่ะ ประกอบไปด้วย Oasis ค่ะ โฟมค่ะ ถ้าในกรณีที่เราจัดทำนะคะ ดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สดนะคะ เราใช้ Oasis นะคะ จะง่ายกว่าต่อการปักนะคะ ในวันนี้วิทยากร <laughs> ใช้เป็นโฟม เพราะว่าการปักดอกไม้เนี่ยมันจะแน่นกว่านะคะ Oasis มันปักทีนึงแล้วมันจะหลวมนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกไม้สดแนะนำให้เป็น Oasis นะคะ กาวค่ะ ไว้สำหรับยึดนะคะ ให้ก้านดอกไม้นะคะ ติดกับ Oasis หรือโฟมนะคะ ฟอร่าเทปค่ะ ไว้สำหรับพันก้านดอกไม้ อย่างเช่นเราต่อก้านดอกไม้นะคะ เราจะใช้ดอกนี้แต่เผอิญมันสั้นนะคะ เราก็ใช้นะคะ ฟอร่าเทป แล้วก็นำดอกไม้มานะคะ เอาไม้เสียบลูกชิ้นวางทาบแล้วก็พันนะคะ เพื่อที่จะต่อก้านให้สวยขึ้นนะคะ ฟอร่าเทปจะมีด้วยกันสองสีนะคะ สีขาวและสีเขียว แล้วแต่ผู้ที่เข้ามาเรียนจะใช้นะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านค้าเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ กาวสองหน้านะคะ จะใช้หนาหรือบางก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะคะ กระดาษย่นค่ะ กระดาษย่นเนี้ยเราจะไว้สำหรับปิดใครที่ใช้โฟมนะคะ ในการจัดทำดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษย่นสีเขียวอ่อนหรือเข้มแล้วแต่ความชอบนะคะ ก็พอเราขึ้นรูปโฟมแล้วเราทราบขนาดของแจกันแล้ว เราก็ตัดนะคะ กระดาษย่นให้พอดีกับโฟมที่เราตัดมานะคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบในการเขาเรียกว่าอะไรคะ ตกแต่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครคิดว่าตัวเองอยากให้มีมิติในการมองเพิ่มมากขึ้น หรือเพิ่มความสวยงามในการจัดแจกันนะคะ ก็ไปเลือกสีได้นะคะ อาจจะใช้สีเขียว สีทอง สีเงิน แล้วแต่นะคะ ใครที่อยากจะเพิ่มความสวยงามก็ไปเลือกได้ ในที่นี้นะคะ วิทยากรเนี่ยได้นะคะ เพิ่มก้านในส่วนของไม้เสียบลูกชิ้นเข้าไป อันนี้ใช้งานนอกจากของกินแล้วนะคะ ยังสามารถใช้มาประดับตกแต่งได้ด้วยนะคะ ใครที่ใช้นะคะก็แนะนำให้นะคะ ใช้ฟอร่าเทปนะคะ พันก้านนิดนึง เพราะว่าอะไรพอเราไปปักแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่พันก้านมันจะมองเห็นเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งอาจจะไม่สวยงามได้นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นคัตเตอร์ คัตเตอร์เนี่ยก็ใช้นะคะในการเหลาโฟมนะคะ ปาดโฟมขึ้นรูปโฟมนะคะ เพื่อที่จะให้โฟมเนี่ยเข้ากับแจกันดอกไม้ที่เรามีอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เราตัดโฟมออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เข้าเรียนนะคะ จะต้องดูทรงแจกันของตัวเอง ถ้าแจกันของตัวเองเนี่ยเป็นทรงที่มีฐานบนและล่างเท่ากันเนี่ยก็ไม่ต้องขึ้นรูปนะคะ ไม่ต้องเหลาโฟม แต่ถ้าเป็นแจกันทรงเหมือนที่วิทยากรนำมาในวันนี้นะคะ ก็ต้องมีการเหลาโฟม แต่ขั้นตอนการเหลาต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเหลาหลวมไปนะคะ การที่เราเอาโฟมเข้าไปในแจกันเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่ยึดติดกับแจกัน ในที่นี้วิทยากรใช้ความชำนาญนิดนึงค่ะ ในการเหลาโฟมพอเหลาปุ๊บนะคะ เราแทบที่จะไม่ต้องใช้กาวสองหน้าในการยึดเลยนะคะ พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะแน่นพอดีเหมือนกับตัวอย่างตรงนี้ค่ะ นะคะ วิทยากรได้ทำการเหลาโฟมและทำการเสียบโฟมเข้าไปนะคะ แล้วเห็นที่ที่เห็นสีเขียวๆเนี่ยก็จะเป็นกระดาษย่นสีเขียวค่ะ ในการปิดทับลงไปเพื่อที่เราจะพรางโฟมไม่ให้เห็นโฟมเวลาเราปักดอกไม้นะคะ มันก็จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนทุ่งหญ้านะคะ เมื่อเราปักไปปุ๊บมันจะมองเห็นเขียวๆนะคะ ต่อมาค่ะ ปากกาเมจิก เอาไว้ทำอะไร ที่จริงแล้วจัดดอกไม้ ไม่จำเป็นต้องมีปากกาเมจิกก็ได้นะคะ วิทยากรเอามาขึ้นนะคะ ตีขึ้นขนาดโฟมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เอามาให้ดูเดี๋ยวจะถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่า ขนาดเท่าไหร่ ก็วัดขนาดนะคะ ปากแจกันแล้วก็มาวัดโฟมแล้วก็ตัดนะคะ บ้านใครมีที่ตัดโฟมก็จะง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้คัตเตอร์ในการตัดโฟม แต่ถ้ามันมีที่ตัดโฟมนะคะ โฟมเราเนี่ยจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ฟุ้ง แล้วก็ขอบมันก็จะสวย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมันจะแน่นนะคะ เพราะว่าโฟมอ่ะ ถ้าเราใช้มีดคัตเตอร์ตัดนะคะ แล้วก็มันไม่คม มันก็จะทำให้โฟมนะคะ เราขาดเป็นช่วงนะคะ ไม่มีความสวยงามนะคะ มาถึงขั้นตอนการจัดดอกไม้นะคะ ถ้าผู้เข้าเรียนนะคะ จัดดอกไม้เป็นดอกไม้สดนะคะ วิทยากรแนะนำให้ใช้ Oasis ค่ะ โดยที่ Oasis เนี้ยนะคะ จะต้องไปแช่น้ำนะคะ ให้น้ำเต็ม Oasis แล้วก็มาขึ้นรูปและใส่ในแจกันค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ เราจะมาจัด ดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้เข้าเรียนสามารถเลือกใช้ Oasis ก็ได้ หรือโฟมก็ได้ เพียงแค่ Oasis นะคะ ไม่ต้องแช่น้ำค่ะ วันนี้วิทยากรขออนุญาตใช้โฟมนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าใช้ง่าย แล้วก็เวลาปักดอกไม้มันจะแน่นกว่ากันค่ะ จากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลการปักดอกไม้นะคะ จาก คลิปที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปักดอกไม้นะคะ ซึ่งวิทยากรได้อธิบายนะคะ ให้ผู้เข้าเรียนรับฟังเบื้องต้นแล้วว่าการจัดดอกไม้แจกันทรงสูงเนี่ยนะคะ ผู้ที่เข้าเรียนจะต้องทราบความสูงของแจกันก่อน พอทราบความสูงของแจกันแล้วนะคะ ให้ผู้เข้าเรียนนะคะ วัดระดับความสูงของดอกไม้ ซึ่งเทียบกับความสูงของแจกันหนึ่งเท่าครึ่งหรือสองเท่าค่ะ จากการที่วิทยากรนะคะกลัวเสียเวลานะคะ ได้ไปเตรียมดอกไม้ไว้แล้วนะคะ ซึ่งความสูงเนี่ยถ้าสังเกตดูที่จริงแล้ววิทยากรบอกว่าอย่างน้อยๆหนึ่งเท่าหรือสองเท่านะคะของแจกันนะคะ สาเหตุที่มีความสูงแค่นี้เพราะว่านะคะ วัดจากความสูงของโฟมมาค่ะ ถ้านะคะผู้เข้าเรียนวัดหนึ่งเท่าครึ่งหรือสองเท่านะคะ จาก ฐานของแจกันเนี่ยถ้ามาปักจริงความสูงของไม้จะได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่งมันสูงเกินไปนะคะ วิทยากรก็เลยจะขอแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้วัดความสูงต่อจากโฟมนะคะ ที่เป็นฐานรากในการปักนะคะ ซึ่งในการในการนี้นะคะ วิทยากรได้ตัดก้านไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มปักเลยดีกว่าค่ะ จะเริ่มจากนะคะ ในส่วนของดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่เราจะโชว์นะคะในแจกันก่อน อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่วิทยากรได้ทำไว้แล้วนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้สำหรับการปักดอกไม้ในวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากดอกไม้นะคะที่มีความสูงสูงสุดหรือดอกไม้ที่เราต้องการจะโชว์ให้ มันเด่นที่สุดนะคะเริ่มปักเลยค่ะ ที่จริงแล้วนะคะศิลปะในการจัดดอกไม้นะคะมันขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะแล้วก็จินตนาการของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นนะคะตัวอย่างแบบนี้บางทีบางคนอาจจะไม่เอาดีกว่าวิทยากรอยากปักแบบอื่นๆได้ไหมได้ค่ะแต่วันนี้เพื่อการไม่เสียเวลาเนาะก็เลยทำให้ดูหนึ่งแบบนะคะใครอยากจะปักแบบอื่นณขณะที่มีดอกไม้ไปพร้อมๆกับวิทยากรก็ได้นะคะวิทยากรขออนุญาตใช้แบบนี้เป็นตัวอย่างเนาะจะได้ง่ายนะคะแล้วก็ใช้แรงบันดาลใจหรือจินตนาการไปพร้อมๆกันได้ง่ายค่ะปักเลยค่ะ ดอกไม้ในการ ในการเลือกนะคะก็ควรเลือกสีที่ ค่อนข้างที่จะกลืนกันนิดนึงนะคะไม่ตัดกันมากแล้วก็โอกาสที่เราจะไปมอบด้วยนะคะวิทยากรก็เริ่มปักเลยค่ะ ไล่ระดับนิดนึงนะคะไล่ระดับความสูงของดอกไม้นะคะขออนุญาตหมุนแจกันตัวอย่างนะคะ เราก็จะได้กลุ่มของดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากดอกลิลลี่ค่ะด้านข้างนะคะ เรามีอุปกรณ์เสริมช่วยนะคะก็หยิบมาใช้ได้นะระหว่างที่เราจัดนะคะที่สำคัญเลยที่เราต้องต้องเตรียมในการจัดดอกไม้เนี่ยนะคะก็จะเป็นครีมตัดลวดหรือก้านของดอกไม้นะคะเพราะว่าก้านของดอกไม้ข้างในจะมีลวดนะคะจะใช้กรรไกรแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าวิทยากรเคยแล้วกรรไกรหักเลยค่ะแล้วก็เป็นผลว่าต้องอัดคลิปใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแนะนำให้เป็นครีมตัดลวดแบบนี้นะคะหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือ ร้านทั่วๆไปที่เขามี ขายนะคะอย่างเช่นร้านยี่สิบบาทก็ได้ค่ะจะราคาถูกนิดนึงนะคะ ปักลงไปค่ะณตอนนี้เราก็จะเห็นกันมุมข้างๆนะคะก็ อาจจะเห็น วิทยากรอ้าปากด้วยนะคะข้างหน้าข้างหน้าก็อย่าแคปหน้าจอไปโพสต์นะคะ แล้วก็ตามด้วยดอกลิลลี่สีอ่อนนะคะ ตามมาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบความสูงที่วิทยากรปักนะคะก็สามารถลดระดับความสูงลงได้อีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ขอให้มันไล่ระดับแบบสวยงามนะคะ ไม่ใช่ว่าดอกนี้ต่ำ จนมองไม่เห็นดอกไม้และอีกดอกนึงโผล่ขึ้นมานะคะมันก็จะ ไม่สวยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจัดดอกไม้แบบด้านเดียวเพื่อที่จะโชว์ด้านเดียวนะคะ เราหวังผลเพื่อที่จะหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ปักไปเรื่อยๆค่ะ ดูตัวอย่างเป็นหลักนะคะตัวอย่างนี้นะคะ ต้องใช้ แรงนิดนึงนะคะในการปักเพราะว่าการเสียบนะคะดอกไม้เนี่ยถ้าใครใช้โอเอซิสเนี่ยจะง่ายนิดนึงแต่ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรคะปักครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะหลวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมตามที่ตัวเองถนัดอย่างวิทยากรถนัดการใช้โฟมนะคะที่จะมาใช้ในการปักนะคะก็จะเลือกใช้โฟม เพราะว่าแน่นดีค่ะเวลาปักออกไปแล้วดึงออกมารอบสองก็ยังแน่นอยู่นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยิ่งเป็นคนที่ยังไม่ชำนาญนะคะก็จะดึงเข้าดึงออกหลายรอบหน่อยนะคะ กว่าจะได้มุมหรือองศาที่เราต้องการนะคะ ปักไปเรื่อยๆนะคะ ดูตัวอย่างเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูค่ะ ส่วนหน้าของแจกันนะคะถ้าแจกันมันมี ลักษณะลายเหมือนกันทั้งใบแบบนี้เราสามารถใช้ฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเกรงว่าจะต้องอยู่หน้านี้ด้านนี้นะคะข้อดีของการใช้แจกันที่มีลายเหมือนกันทั้งด้านนะคะแต่ถ้าใครเลือกใช้แจกันที่มีลายบางด้านแล้วเราต้องโชว์ลายทางด้านนั้นเราก็ต้องดูลายนิดนึงนะคะ ปักไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราปักไปปุ๊บเราค่อยมาจัดความโค้งนะคะแล้วก็ ความสวยงามอีกทีนึงก็ได้ค่ะ จินตนาการสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าผู้เรียนเข้ามาแล้วนะคะณขณะนั้นมีอารมณ์โมโหหรือโกรธหรือไม่สบายใจนะคะมันก็จะบ่งบอกออกมาทางการปักดอกไม้ได้เช่นเดียวกันค่ะหรือว่าใครที่ต้องการอยากจะอยู่แบบเงียบๆหรืออยากผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายนะคะการจัดดอกไม้แบบนี้ก็สามารถช่วยให้เรามีความสุขได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะอย่างน้อยความสวยของดอกไม้เนี่ยก็ไม่ทำร้ายนะคะคนที่เข้ามาดูเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่ว่างๆอยู่รู้สึกว่าเบื่อไม่ได้ไปไหนนะคะช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้แล้วก็ช่วงน้ำท่วมแบบนี้นะคะก็แนะนำนะคะอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้ ผู้เข้าเรียนเนี่ยนะคะสามารถนำไปหารายได้เพิ่มเติมได้นะคะ อย่าง การจัดดอกไม้เนี่ยนะคะมันก็จะ ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ ไม่ว่าโอกาสแสดงความยินดีเสียใจก็ส่วนมากจะใช้ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาที่เราจัดดอกไม้ท่านผู้เรียนเข้ามานะคะแล้วก็มาดูวิทยากรในการจัดนะคะแล้วยังมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถนะคะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะคะเว็บไซต์ของทางวิทยาลัยหรือขณะที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะมาถามได้ว่าถ้า ต้องการจะจัดดอกไม้ทรงแบบนี้ควรจะเลือกดอกไม้แบบใดนะคะหรือถ้าจะจัดดอกไม้ไปในโอกาสแบบนี้ถ้าเลือกยังไม่ยังไม่ถูกนะคะหรือไม่รู้จะเลือกสีอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาพูดคุยกันได้นะคะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะบางทีเนี่ยวิทยากรอาจจะผิดพลาดบางข้อนะคะหรือว่าตอบ อธิบายไม่ไม่ชัดเจนนะคะก็สามารถสอบถามกันได้นะคะในไลฟ์สดนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อีกนิดนึงนะคะ ยังเหลืออันนี้ก็คือในในส่วนของกลุ่มดอกไม้นะคะเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาในส่วนของใบค่ะ อันนี้คือดอกไม้หลักนะคะกลุ่มดอกไม้หลักก็จะเป็นของกลุ่มตรงนี้ในส่วนของดอกไม้แซมนะคะทำไมเราต้องมีดอกไม้แซมแบบนี้เพราะว่าการที่เรามองจากมุมตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นแค่กลุ่มดอกไม้ที่มีความโค้งนะคะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเหมือนผู้หญิงนะคะเราแต่งหน้าสวยแต่ไม่มีตุ้มหูไม่มีต่างหูนะคะไม่มีแหวนมันก็จะดูแบบธรรมดาไปแต่ถ้าเรามีข้อเครื่องมือพวกนี้หรือมีอุปกรณ์พวกนี้เสริมนะคะอย่างเช่นดอกไม้เสริมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ดูมีมิติแล้วก็สวยงามเพิ่มมากขึ้นมองง่ายๆมองแค่ตัวเราอะค่ะถ้าเราแต่งตัวสวยแต่หน้าไม่แต่งมันก็จะไม่สวยนะคะเหมือนกับการจัดดอกไม้เนี่ยค่ะ ถ้าเราเพิ่มนะคะในส่วนของ accessory หรือว่า อุปกรณ์ประกอบฉากเข้าไปนิดนึงนะคะมันก็จะเกิดความสวยงามนะคะ เข้ามาอีกนิดนึง อย่างเช่นก้านดอกไม้นี้นะคะวิทยากรจะนำมาปักแล้วเผอิญมันต่ำกว่าดอกไม้ที่เรานะคะ ตั้งไว้เป็นเมนหลักนะคะก็เราก็เสริมด้วยก้านนะคะของไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ พันด้วยฟลอร่าเทปนะคะ ที่จริงปักพันไว้แล้วค่ะแล้วก็ดึงหลุดนะคะ พันใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ ตั้งก้านแบบนี้นะคะเอาปลายแหลมลงนะคะแล้วก็ พันฟลอร่าเทปค่ะ สีสันของเขาเนี่ยก็คือสวยอยู่แล้วนะคะพันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปักลงไปค่ะเมื่อสักครู่วิทยากรดึงแรงไปนิดนึงก็เลยหลุดนะคะ เพิ่มให้ นะคะจากการมีความสุขขึ้นมานิดนึงนะคะเพิ่มความหวานนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องปักก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าดอกไม้แซม นะคะ แม่ดูกันนะคะ เราก็ทำการดัดนะคะเพื่อที่จะหาองศานะคะของดอก ให้ได้ตามที่เราชอบ ถ้ามันสูงไปก็ดันลงนิดนึง เราต้องแข็งแรงหน่อยนะคะข้อมือนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่เราปักไม้เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงนิดนึง พอเสร็จแล้วเราจะได้นะคะในรูปแบบด้านหน้าแบบนี้ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงนะคะผู้เชื่อว่าหนึ่งครั้งในการปักดอกไม้เนี่ยทรงมันจะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะด้านหน้าเสร็จแล้วค่ะเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังมันยังมองเห็นนะคะในส่วนของ ช่องว่างหรือพื้นที่โล่งนะคะเราใช้ใบไม้ค่ะใบไม้ที่เราเตรียมมาเป็นใบไม้แบบนี้นะคะ ปัก ปิดนะคะถ้าใครไม่ใช้ใบไม้ก็ได้นะคะให้ไปที่ร้านแล้วก็ไปซื้อกระดาษสีเขียวนะคะแล้วก็มาพันก้านนะคะทำเป็นที่ปิดด้านหลังเป็นใบไม้ก็ได้ค่ะแต่ในที่นี้วิทยากรเตรียมใบไม้มานะคะก็เลยเสียบง่ายกว่าเยอะค่ะ เสียบปิดไปค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะที่จริงแล้วถ้าเราชำนาญนิดนึงนะคะ จากการหนึ่งก็ประมาณสิบห้านาทีนะคะโดยประมาณไม่เกินนี้นะคะ ได้ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะอีกนิดนึง มองอยู่ที่บ้านมองอยู่ที่มือถือมันอาจจะดูไม่สวยงามนะคะหรือดูแบบไม่ชัดเจนนะคะ จริงแล้วเนี่ยใครได้ลงมือทำนะคะก็จะรู้ว่า มันเพลินนะคะทำให้เราลืมช่วงเวลาที่แบบ เบื่อเบื่อไปได้เลยนะคะแซมด้วยใบไม้นะคะ หนึ่งรอบ นะคะ ก็ไล่ระดับความสูงนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ต่อก้านโดยการพันโซล่าเทปนะคะ ก็จัดฝุ่นของดอกไม้นะคะ ให้มันมีความ กระจาย นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยดอกไม้เขาจะโดนทับจากดอกไม้ชนิดอื่นนะคะ มันก็จะทำให้ มีความรู้สึกว่าดอกไม้จะฟีบนะคะ ไม่ไม่บาง โอเคค่ะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการจัดแจกันนะคะ ทรงสูงนะคะ ก่อนที่เราจะจบการเรียนการสอนการจัดดอกไม้ประดิษฐ์ในวันนี้นะคะ เรามาทราบราคาต้นทุนและก็ราคาขายนะคะ ต่อหนึ่งช่อต่อหนึ่งแจกันนะคะ ต้นทุนนะคะ ขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้นะคะ ดอกไม้และก็แจกันนะคะ ดอกไม้ช่อนี้นะคะ ใช้งบประมาณประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมใบรวมทุกอย่างแล้วนะคะ แจกันหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งช่อหนึ่งแจกันนี้นะคะ ก็จะใช้ต้นทุนอยู่ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทค่ะ ผู้เข้าเรียนท่านใดอยากเพิ่มมูลค่านะคะ ก็สามารถไปซื้อก้านแบบนี้ค่ะยาวๆนะคะ สั้นๆมันจะมองไม่เห็นเพราะว่าดอกไม้เราสูงนะคะ ติดคำอวยพรไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยเก๋และดูดีค่ะ ติดลงไปนะคะ อ่ะ จัดระเบียบตำแหน่งนิดนึงค่ะ ให้เขามองเห็นได้ชัดนะคะ โอเค อาจจะเพิ่มได้อีกสักห้าสิบบาทนะคะ ดิฉันครูสายสมรเท้าน้อย วิทยากรในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาเรียนทุกท่านค่ะ หวังว่าคลิปต่อไปหรือการเรียนระยะสั้นต่อไปเราจะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ